เอามาดีครับผมทดสอบ Reaction พระลงดีเคครับมีมา Reaction เพลง กระต่ายตัวแรกของ บี เจ บูเลต โดยผู้ติดตามการเลือกดีพีไปเก้าวันจันทร์ที่ เตะน้องเตะ ว่าว่า รับส่งเป็นไงบ้างเป็นดีเลยบ้างก็ รับส่งไปเลยครับ
วันหนึ่งท่ามกลางแมกไม้เรียงรายในป่าสุดลึกล้ำบังเอิญเจอโพรงที่ทอดยาวไปที่ไหนสักแห่ง เราสหายยืนอยู่เคียงข้างจงเข้าไปในความอ้างว้างเพียงได้มองความมืดก็ขยับกายต่อไม่ได้เลย หัวใจ หัวใจทำไมถึงเป็นรุนแรงเหลือเกินไม่เป็นไร ฉันจะวิ่งลุยไปก่อนใครทั้งนั้น ก็เรื่องร้ายที่พบเจอความเจ็บปวดเสียใจใดๆไม่ต้องกลัวหรือว่าหวั่นไหว จงก้าวเท้าต่อไปวิ่งตามความฝันอย่างมั่นใจไม่ลังเลไม่เสียดายจงก้าวไปเป็นกระต่ายตัวแรกของฝูง ถ้าไม่เคยได้พบได้เจอโลกใบใหม่เธออย่าแค่เพ้อจงกระโดดออกมาให้ไวจากโคลนตมที่ซ่อนอยู่ ให้ดวงดาวคอยอยู่เคียงข้างในค่ำคืนโดดเดี่ยวเคว้งคว้างแค่ให้รอยเท้าเป็นเพียงสิ่งเดียว ที่เหลือทิ้งไว้ หัวใจ หัวใจอาจหวั่นไหวไม่มั่นคงเท่าไร ไม่เป็นไร ฉันจะวิ่งลุยไปก่อนใครทั้งนั้น ก็เรื่องร้ายที่พบเจอทำให้เติบและโตขึ้นไป แม้น้ำตายังคงรินไหลก็จงก้าวเท้าต่อไปวิ่งตามความฝันมุ่งหน้าไปแม้ต้องเจ็บต้องช้ำใจ จงก้าวไปเป็นกระต่ายตัวแรกของฝูง โลหิตสี แดงที่ไหลรินยิ่งทำให้รู้สึกว่าเรายังคงมีชีวิตเรายังคงมีชีวิตให้ใช้ อย่าทำให้สูญอย่าทำให้เสียไป ก็เรื่องร้ายที่พบเจอความเจ็บปวดเสียใจใดๆไม่ต้องกลัวหรือว่าหวั่นไหว จงก้าวเท้าต่อไปวิ่งตามความฝันอย่างมั่นใจไม่ลังเลไม่เสียดายต่อให้มีอะไรมาขัดมาขวางเส้นทางแต่เราจะก้าวข้ามมันไปก็เรื่องร้ายที่พบเจอทำให้เติบและโตขึ้นไป แม้น้ำตายังคงรินไหลก็จงก้าวเท้าต่อไปวิ่งตามความฝันมุ่งหน้าไปแม้ต้องเจ็บต้องช้ำใจ จงก้าวไปเป็นกระต่ายตัวแรกของฝูง
เท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามติ๊ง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 เดี๋ยวที่จ้างต่อไปมันคืออะไรที่มีสองบายบายทุกคนบายบาย